ใครกินขนมบ้าง กินนะเปล่า กินใช่ไหม อ่ะ กินก็นั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงเร็ว นั่งลงเดี๋ยวให้กิน นั่งลง นั่ง นั่งลง เอาตามพี่ม่อนก่อน อ่ะ ตามพี่ม่อนก่อน อ่ะ มา กินขนมแล้ว นั่งลง นั่งลง อ่ะ นั่งสิ นั่งลงเร็ว นั่งลง เร็ว ใครกินขนมนั่งลง นั่งลง เร็ว นั่งลงก่อน นั่งลง โอเค โอเค เก่งมาก อ่ะ นั่งลง โอเค เก่งมาก รอแป๊บนึงแกะก่อนนะ อ่ะ พี่ม่อน VF Cos มีขายอยู่หน้าตะกร้า TikTok Shop นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ อุดหนุนกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ